สวัสดีค่ะเซลแคทค่ะ วันนี้นะคะแคทก็อยู่ที่อยุธยานะคะ ก็มารับรถลูกค้านะคะออกจากอู่นะคะ แล้วก็จะมาพาทุกท่านนะคะไปชมนะคะ วิธีการใช้งานของรถไซโลอาหารสัตว์พ่วงแม่ลูกกันนะคะ ตามแคทมาดูกันเลยค่ะ
ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่มนตรีนะครับที่บางปะหันยานยนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่มนตรีจะแนะนำการใช้รถเบาอาหารสัตว์เนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือวิธีการโหลดอาหารออกจากรถเข้าไปเก็บในไซโลที่ใช้เก็บอาหารสัตว์ที่ฟาร์ม
อา ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีตัวแม่ตัวลูก อันดับแรกเนี่ยก็คือเราเข้าเกียร์ PTO ตามปกติเลยเนาะพี่ถูกไหมครับ
อา
อ่าเป็นการเปิดอ่าระบบไฮดรอลิกให้ทำงานได้
ครับ
ทีเนี้ยครับเอ่อมันก็จะมีว่าที่ตัวแม่กับที่ตัวลูก ตอนเนี้ยพี่เขาจะสาธิตที่ตัวลูกก่อน คือหมายความว่าพอเราเข้า PTO แล้วเนี่ย เรามาที่ตัวลูกได้เลยใช่ไหมครับพี่
อา เดี๋ยวต้องมาตัวนี้ก่อน
อ่า เดี๋ยวตามไปดูครับ มันสวิตช์ตัวแม่ตัวลูกยังไงเวลาใช้งานอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อสวิตช์ สวิตช์เกียร์ฝากจะเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันจะสับมาลูก ถ้าเป็นตัวแม่มัน
อันนี้คือเราเข้าเกียร์ฝากแล้วเนาะ
อ่าใช่ ถ้าเป็นตัวแม่มันจะอยู่ท่านี้
อ๋อ ถ้าเป็นตัวแม่
อา
มันจะปิดอยู่ทั้งสี่ตัวนี้เลยเนาะเป็นการไอ้พวกนี้คือการจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกไปตัวลูกใช่ไหมครับพี่
อา ใช่ อันนี้ อันนี้จะอยู่ตัวแม่ก่อน
ตัวนี้
ถ้าตัวลูก
อ่า
ตัวลูกเราต้องดึงมาตรงนี้
ครับ
อา ครับผม
ก็คือ
เนี่ยตัวลูก
ทำให้น้ำมันไฮดรอลิกมันจ่ายไปตัวลูกได้
ใช่ครับผม
อ๋อ โอเค นี่ทับตัวลูกเนาะ จะต้องสี่ตัวนี้มาอย่างนี้
ครับ
โอเคครับ แล้วแล้วเราก็ไปทำงานที่ตัวลูกได้เลยใช่ไหมครับตอนนี้ตัวแม่จะทำไม่ได้
ใช่ใช่ครับ อา ใช่
อ่า โอเค ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูครับ อ่า เดี๋ยวพี่มนตรีนะครับ
อา ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นวาล์วแกนบน
สาธิตให้ดู
อันนี้จะเป็นถ้าดึงมามันจะยกท่อ
ยกท่อขึ้น
อ่า ยกท่อขึ้นครับ ตัวนี้
ห่างๆเลย
ถ้าดันเข้า ถ้าดันเข้าก็คือ
ลง
อ่า ลงท่อ
ครับ
ครับมาตัวที่สอง อันนี้จะสวิงซ้ายขวา
ครับ
ถ้าดึงออกมันก็จะหมุนออก ครับ ตัวนี้ แต่ถ้าดันเข้ามันก็จะกลับเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวขับสกรูตัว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 ตั้งกับตัวท่อนอนบน
อ่าครับผม
อ่า แล้วก็เปิดได้เลย
สกรูสกรูที่อยู่นอกรถ
ใช่ ครับผม
ในท่อที่อยู่นอกรถ
อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวดึงอาหารออกมาจากท้องรางครับผมตัวนี้
ครับ ตัวล่างเป็นสกรูตัวในถัง
อ่าครับ
เวลาเราใช้งานเราจะต้องสกรูตัวบนก่อน
ใช่
นะครับ เพราะว่าถ้าตัวล่างเนี่ยเดี๋ยวเราสกรู feed อาหารออกมา แต่มันมันจะอั้น เพราะว่าตัวบนไม่
ใช่
feed ออกไป
ก็คือเวลาเปิดเราเปิดตัวบน
ครับ
เวลาปิดเราปิดตัวล่างก่อน แค่นั้นเอง
อ่า สลับกัน
ใช่
ครับ
ครับ
ก็คือปิดตัวที่มัน feed ออกมาจากในถังก่อนเพื่อให้อาหารที่อยู่ค้างในท่อด้านนอกเนี่ย
ใช่
มันออกไปให้หมด
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ปิดตัวท่อ
ใช่
นอกรถ
ครับผม
ครับผม โอเคครับพี่ เหมือนเมื่อกี้ผมว่าตรงเนี้ยมันติดอะไรสักอย่างมัน
อ๋อเดี๋ยวผมดูให้ครับ
เอ่ออาจจะต้องตั้ง
ก็คือถ้าเราวางจะวางท่อ
แล้วแล้วตัวนี้อ่าระวังท่อก็คือ
อ่าจะมีลูกศรบอก
ให้เข็มลูกศรสีเหลืองมันตรงกัน
ใช่ นี่อันนี้ตัวลูกจบแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาตัวแม่ ตัวแม่
เราก็แค่มาตบคันโยกสี่ตัว่
อ่าใช แล้วก็เปลี่ยนไปตัวแม่
ให้มันขนานไปกับแนวถัง
ใช่ อ่า
นะครับ ก็คือตบเก็บ
ครับ
อ่า ทีนี้ก็เป็นการใช้งานตัวแม่
ใช้งานเหมือนตัวลูกเหมือนกันตอนนี้
การควบคุมก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับผม
ครับ แกนบนก็คือยกท่อขึ้นลงนะครับ
ใช่ครับ ยกขึ้นเหมือนเดิม
ถ้าดึงออกมาด้านหลังก็จะเป็นการยกขึ้น
ครับ
กดเข้าไปข้างหน้าก็จะเป็นการกดลง
อ่า ลงครับผม
แกนที่สองก็เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะครับ
ใช่แต่ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เราเป็นสกรูตั้งครับผม
อันนี้มันหมุนได้ไม่ถึงกับ 360 องศานะพี่แต่ว่าเกือบรอบใช่ไหม
อ๋อได้แต่ว่ามันต้องมันต้องดูสาย
อ๋อใช่มันมีสายตัวนี้ฮะ
ใช่มันจะมีสายครับ
นะครับ
หมดเลยครับ
แต่ว่าจะหมุนวนไปเรื่อย ๆ ไม่ได้ เพราะว่ามันติดสาย
ใช่ อ่ามันมันมันจะติดสาย
ครับ วิธีการควบคุมก็เหมือนกับตัวลูกที่เราทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับผม
ครับ
โอเค ทีนี้พี่เก็บได้เลยครับ แล้วถามพี่มนตรีระหว่างที่เก็บท่ออ่าเวลาที่เราจะปั่นอาหารออกอะครับพี่เราจะต้องไปปรับเร่งรอบเครื่องที่หัวเก๋งสักกี่ร้อยรอบครับ ถึงจะเหมาะสมกับการฟีด
ถ้าเป็นอีซูก็คือประมาณเจ็ดร้อยรอบครับผม
เจ็ดร้อยรอบ
ใช่
ครับอ๋อ
เจ็ดร้อยรอบนี่กำลังดี ถ้ามันเร็วถ้าเร็วมากกว่านี้
ถ้าถ้ารอบมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การปั่นอาหารออกไปเร็วเกินไป มันจะมีผลให้อาหารมันเป็นผงหรือมันเป็นยังไงครับพี่
ใช่ใช่อาหารเม็ดมันจะแตกไง
เม็ดมันจะแตกเนาะเพราะว่าถ้าเราหมุนเกลียวเร็วเกินไป
ใช่ ใช่ ถ้าเร็วเกินนะ
อ๋อเพราะฉะนั้นรอบควรจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยรอบนะครับ
ใช่ครับเพราะเกียร์อีซูมันรอบมันเร็วอยู่แล้ว
อ๋อครับ PTO รอบเร็ว
ใช่
โอเค ทีนี้ก็คือไม่มีอะไรก็แค่นี้เอง